สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่หน้าร้านยำมะม่วงแซ่บซีด ดูลูกค้าครับ สวัสดีครับ
ของพี่เอาอะไรดีคะ เป็นโพดยอไข่แดงเนาะ โพดยอไข่แดงค่ะ เผ็ดเผ็ดไหม เอาเป็นกลางจ้ะจ้ะสักครู่นะคะ เดี๋ยวจดตั๋วก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเดินเล่นได้นะคะ แป๊บเดียว ตัวเองสแกนจ่ายหรือเปล่าคะ สแกนจ่ายเขารบกวนด้านข้างเลย เดี๋ยวมีน้องสแกนให้นะคะ
อันนี้คือปูม้ากั้ง
จ้า
เท่าไหร่ครับเนี่ย
100 บาทค่ะ มาช่วงจังหวะเลอะเลย
แม่ค้ากำลังยุ่งอยู่นะครับ
สั่งได้ค่ะ ขอคิวต่อเลยนะคะ
นี่ครับ
หมูยอไข่แดงมะม่วงข้าวโพดค่ะ
ดูแมงดานะครับ
เดี๋ยวพี่เขาเดินเล่นเนาะ พี่เน่งขอ น้องลมเผ็ดต่อนะคะ หมาแข็งก็เอาเผ็ดเนาะ
ยำไหมจ๊ะ
ฟ้าเรียงปู
46อยู่ไหมครับ 47ครับ
สั่งไว้ก่อนได้นะครับ สั่งแล้วก็ ค่อยกลับมารับ เพราะว่าจะมีบัตรคิวแน่นอนอยู่แล้ว
47อยู่ไหมครับคิวที่47
ร้านจะเปิดตั้งแต่บ่ายๆนะครับ แนะนำให้มาช่วงบ่าย ถ้ามาช่วงนี้ก็จะรอคิวหน่อยนะครับ
ยุ่งค่ะ
คนเยอะมาก
สักครู่นะคะ
ยำไหมคะ ยำมะม่วงยำปู47เนาะ
รับของนะคะ แจ้งคิวได้นะจ๊ะ
47จ้ะ
47 รับของค่ะ ขอบคุณนะคะ
อย่างวันอังคารนี้ออกมาขายกี่โมงครับเนี่ย
2 โมงถึงนี่แล้วค่ะ ก็ต้องเพราะ3 โมงลูกค้ามาแล้ว วันอังคารจะคนเยอะหน่อยเพราะ ร้านจะกว้าง
ผมเข้าใจว่าวันศุกร์คนจะเยอะ แต่วันอังคารโอ้โหสุดยอดเลยครับ
<laughs> เยอะกว่าค่ะ
นี่นะครับ ขายดีจริงๆ
จะทานอย่างไหนถ้าอย่างละ50 2อย่าง100มะม่วงข้าวโพดจะใส่ฟรีนะ
ขอคิวต่อจ้า แม็กส่งคิวหน่อยครับ ด้านหลังสั่งก่อนไปเดินเล่นได้ ยอไข่เผ็ดม่วงโคตร อ้าวลืม ทำใหม่เลย
วันนี้ก็ จะลดการพูดคุยลงหน่อยนะครับ เพราะแม่ค้าต้องใช้สมาธิแล้ว อยากจะคุยกับแม่ค้าต้องมาวันศุกร์ครับ
ค่ะ แม่ค้าคุยไม่เก่ง
สุดยอดจริงๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่พัฒนาการดีมาก อยากรู้ ต้องเข้าไปติดตามในเพจนะครับ เพราะว่า เริ่มมาจากร้านเล็กๆนะ ตอนนี้ร้านก็8 เมตรเข้าไปแล้วครับ
<laughs>
เฉพาะวันอังคารใช่ไหมครับที่ต่อแถวเนี่ย
อ๋อก็ศุกร์ก็ต่อแถวเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ได้ล็อกมาแล้วใช่ไหม
แต่วันศุกร์จะล็อกแค่2 เมตรอะค่ะแต่วันอังคารจะล็อก5
อ๋อ
เมตรลูกค้าจะมีพื้นที่เยอะหน่อย
ครับ เอาล็อก5 เมตรนะครับ ยังไม่8 เมตรนะครับ
<chuckles> 8 เมตรเดี๋ยวเจ้าของตลาดไล่ออกพอดี ล็อกใหญ่
ไม่ใช่หลวงปู่เข็มนะครับ 5 เมตรก็พอ
<laughs>
อยู่ที่26เนาะ
จะหอยแครงอย่างเดียวเนี่ย50 บาทนะครับ
50 บาทจ้ะ แกงแยกครับ
โอ้โห นี่ฮะ
แคงกลาง
หลั่งไหลกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
49รอใส่ถุงสักครู่นะคะแคงกลางต่อจ้ะ กลางกลางมากลางแคงกลาง
แล้วก็กั้งที่นี่มีตลอดเลยนะครับ คือมีความหาเก่งนะฮะ
<laughs> สายเยอะค่ะทำมานาน <chuckles> ค่ะถ้าเรือเข้าเนี่ยค่ะทางเรือจะแจ้งเรา
ครับ
แล้วก็จะไปเอา แต่ยังไม่สั่งไหมคะสั่งก่อนนะ ดูตั๋วที่มือกันด้วยนะคะอย่าดูแม่ค้าเพลินนะจ๊ะรอนานนะ
ไปกับคนละกิ่งนี้ใช่ป่ะ ผมว่าของผม เนี่ยน้องผมคิว50ยำหมูยอกับไข่แดง
ของพี่อยู่นี่ค่ะ ตั๋วผิดใช่ไหม ได้หนูทำให้ใหม่แป๊บเดียว2 นาที
ผมว่าของผมได้แล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่
ไม่รู้ได้ไปสองอย่าง
มีอย่างเดียวค่ะทำอยู่ ค่ะ
อย่างเดียวเหรอ
จ้ะจ้ะอย่างเดียว
เขาหยิบอันนี้ไปแต่ที่เขาไม่ได้หยิบไอ้นี่ยำหอยแครงแยก
<laughs> นี่ทำไว้ก่อนเดี๋ยวเขาต้องเดินมา เมื่อกี้กั้งไปแล้วนะขาดม้าขาดแคงนะคะ
ถ้าร้านไม่เด็ดจริงเนี่ยรสชาติ ไม่ถูกใจจริงๆจะไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่ยังล้นออกมาถึงฝั่งนี้นะครับโอ้โห เรียกได้ว่าร้านยาว5 เมตรเนี่ยแต่แถวยาว8 เมตรแล้วครับ
อันนี้ของก็ค่ะ 51จ้ะคิวที่51นะ
มีหอยแครงกลางไปแล้วนะ
เนี่ยเอานี่ใส่แทนก็ได้หอยแครงกลางไม่เป็นไร เต็งเอาอย่างอื่น
ขอคิวค่ะ เปลี่ยนเป็นอะไรคะ
กั้งเสร็จแล้วมาเสร็จแล้ว
เสร็จหมดแล้วจ้ะคิวเนี้ย รับคิวน้องก่อนนะตัวเองคิวไหนเอ่ยรอนานถามพี่ด้วยนะ จ้า32 52 52รอใส่ถุงนะ
ยำเส้นอยู่ตรงนู้นน่ะ ได้มายำมียำเส้นด้วยจ้าเดี๋ยวหยิบได้เลย อ๋อ ทำอะไรดีจ้า หนูเอาถ้วยไหม
อังคารที่แล้วได้ข่าวว่าหลายร้อยคิวเลยเนาะ
<laughs> ได้อยู่ค่ะเรื่อยๆ
พนัส เนี่ยแหละนะ หมดแล้วขายหมดเลยของเด็กของหลานตัวเล็กอ่ะ ได้มากี่บาทเองขาย20 30มันมียำเส้น อันนี้หยิบได้เลยจ้าเอาถ้วยให้เขาไปด้วยนะเส้นอ่ะ อะไรดีจ๊ะ สั่งเลยจ้า
สั่งได้นะคะก่อนนะคะคิวไม่เยอะนะ
53ครับ
ดูคิวที่มือด้วยนะคะจะได้ไม่รอนานนะจ๊ะ
53อยู่ไหมครับ
46จ้า
53อยู่ไหมครับคิวที่53
กุ้งสดเผ็ดไหมจ๊ะ อุ้ยเตา ไปทางเตาลูก
เอาอะไรเพิ่มไหมครับ